ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและพนักงานบริษัท Denver Entertainment TV จำกัด
รายการอร่อยช่อง 5 เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อร่อยช่อง 5 มาอีกแล้วนะฮะทุกวันศุกร์ 4:30 แบบนี้พบกับเรา2คนครับผม
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้พิเศษมาก ๆ เลยค่ะพี่เจี๊ยบค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะ
พิเศษยังไงฮะ
เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ศรีราชานั่นเองศรีราชาวันนี้มีอาหารอร่อยเยอะแยะมากมาย เริ่มจากซอกแซกเลยดีกว่า
มันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแต่เขาก๋วยเตี๋ยวไม่ธรรมดาก๋วยเตี๋ยวไม่เหมือนใครก๋วยเตี๋ยวที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองเขาบอกว่ามันอร่อยมาก10 ปีแล้วฮะกับร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณนายอู๊ด
ถ้าอยากรู้นะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงตามพี่เจี๊ยบไปซอกแซกเลยค่ะ
ช่วงอร่อยซอกแซก สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บนะฮะ นายอู๊ดอยู่ไหนฮะผมมาหานายอู๊ด
นายอุ๊ด
<laughs> นายอู๊ดรู้สึกว่าไปทำธุระอยู่นะฮะคุยกับนี่ฮะเจ้านายของนายอู๊ดอีกทีหนึ่งป้าดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครั้งฮะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวโบราณนายอู๊ดที่เกิดขึ้นนานหรือยังฮะ
นานแล้วค่ะ10 ปีแล้วค่ะ
10 ปี
10 ปี
จุดเด่นของเรานี่อยู่ตรงไหน
อยู่ที่รสชาตินะแซ่บเวอร์มากอร่อย
รส เป็นต้มยำเป็น
ต้องเป็นแกงส้มแกงเลียงแกงป่า
ที่บอกไว้นะแต่อันนี้เอามากินมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยว
ข้าว นี่มันก๋วยเตี๋ยวใส่เส้นเข้าไป
แน่นอนนะฮะของอร่อยแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวที่จะให้ชิมวันนี้เป็นอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวแกงเลยค่ะแกงส้มแกงเลียงแกงป่าเลย
แกงพวกนี้ก็เป็นแกงของคนไทยนะครับคุณผู้ชมครับแต่เราเอามา
ใช่ใช่ค่ะ
adapt มาเปลี่ยนใหม่โดยการใส่เส้น
มาใส่เส้นเข้าไปค่ะ
แล้วอย่างนี้เส้นอะไรบ้างที่ใส่ได้
เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่
อ่าฮะ
หมี่ขาวหมี่เหลืองหมดเลย
คือสามารถใส่ได้ทุกเส้น
ค่ะ
วันนี้แนะนำที่บอกนะฮะเอาแบบว่าที่ผมไม่เคยทาน
แกงส้มแกงเลียงแกงป่า
เอาแบบนี้นะ
สามอย่างเลยค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ได้กินของอร่อยแน่นอนนะฮะอร่อยยาวนานเป็น10
ค่ะ
ปีกับก๋วยเตี๋ยวโบราณสูตรนายอู๊ดนะฮะ
ค่ะ
โดยป้าดีนะฮะขอบคุณมากๆครับป้าดีครับเดี๋ยวจะไปคลอที่โต๊ะนะฮะ
ป้าดี ค่ะ
มาฮะสวัสดีครับนะโอ้โหอันนี้อะไรเอ่ย
ค่ะ ลูกชิ้นปิ้งค่ะ
แล้วน้ำจิ้มที่บอกก็คือ2 รสชาติ
นี่ นี่เผ็ดอันนี้หวานใช่
โอเคนะครับขอบคุณมากครับนะฮะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งฮะจะชิมให้หมดนี้เลยเอาลูกชิ้นก่อน
ใช่ ค่ะ
แป้งน้อยหมูเยอะรสชาติเปรี้ยวอมหวานเพราะรสชาตินี้ก็คือเป็นรสชาติที่จัดจ้านนั่นก็คือมีความเผ็ดเพิ่มอร่อยอ่ะต่อไปนะฮะไฮไลท์ของร้านนะฮะ ยาวนานถึง10 ปีนั่นก็คือเรื่องของก๋วยเตี๋ยวแกงนะฮะเส้นเล็กแกงเลียงนะฮะใส่ข้าวโพดนะฮะใส่ฟักทอง โหเป็นรสชาติแกงเลียงที่นัวออกกลมกล่อมนะคุณผู้ชมครับครบทุกรสนะฮะก็คือเป็นรสชาติที่ว่ามันไม่ได้เผ็ดจี๊ดจ๊าดจนเกินไปนะครับแต่เขาก็จะครบเรื่องของกลิ่นและรสชาติแวะมาต้องชิม นำเสนอต่อไปอันนี้น่าจะเป็นแกงป่าใส่ถั่วฝักยาวใส่ยอดมะพร้าวนะครับแล้วก็เนื้อปลาชิ้นใหญ่ๆน่าจะเป็นเนื้อปลากระพง กลิ่นแกงป่า เป็นแกงป่าที่สามารถซดน้ำได้แต่เรื่องถึงเครื่องเขาถึงเครื่องแน่นอนนะฮะคราวนี้ก็คือจะลดความเผ็ดลง อีกหนึ่งเมนูก็คือแกงส้มเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วเขาก็ใจเลือกมะละกอใกล้จะสุกแบบนี้ฮะเนื้อเขาก็จะมีความหวาน อร่อยกลมกล่อมรสชาติแกงส้มไทยๆแล้วก็ปรับปรุงรสชาติของแกงส้มเนี่ยให้มันซอฟต์ลงนิดนึงโดยที่มันสามารถทานกับก๋วยเตี๋ยวได้3ชาม3เมนูนี้นะฮะคุณผู้ชมครับราคานี่เท่ากันเลยฮะถึงจะมีเนื้อกุ้งเนื้อปลาแตกต่างกันไปนั่นก็คือราคาที่45 บาทเท่านั้นเองครับอร่อยแน่นอนนะครับที่นี่เขาเปิดแต่เช้านะฮะจนปิดก็คือ5 โมงเย็นนะครับแวะเข้ามาเลยครับที่ก๋วยเตี๋ยวโบราณนายอู๊ดครับนอกจากก๋วยเตี๋ยวนะฮะก็ยังมีเยอะแยะมากมายส้มตำของฝากก็มีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยแบบนี้ไงเขาถึงอยู่นานได้เป็น10 ปีครับเจ๋งจริงก๋วยเตี๋ยวแกงครับ ตอนนี้ก็พักสักครู่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับ